สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกแปด ค่ะ มื้อนี้วันอังคาร มีฝนมีแดดสลับกันค่ะ คุณผู้ชมตั้งแต่เช้ามานี่แหละเพิ่งเจอแดดค่ะ แดดออกพอดีเลยหันกล้องไปพอดีแดดออกพอดีนะคะ ขณะนี้เวลานี้ก็บ่ายสองสี่สิบนาทีค่ะ อ่า แอดจะลงแนวทาง รัฐบาลไทยค่ะ สูตรทำเงินของปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ สูตรทำเงินของปู่งวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ งวดก่อนกับเข้าค่ะ สามหก สามหกของเพิ่นเข้า งวดก่อนๆพูนกับเข้าคือกันค่ะ คุณผู้ชม แนวทางเพิ่น อ่า เข้าบนล่างบนล่างสลับกันอยู่นี่แหละค่ะ บางบางงวดกับเข้าสามตัวนะคะ ในตารางค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งชุดในตารางแล้วก็เบิ่งที่เพิ่น อ่า จับคู่ให้เด้อค่ะ เอ๊ะ งวดนี้ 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 คล้ายๆกันกับงวดที่ผ่านมาค่ะ ยังงงอยู่เลยนะคะ ได้ตัวเดียวกันเป๊ะเลย แต่ว่าตัววิ่งตัวเด่นค่ะ ตัวเด่นของงวดที่ผ่านมาเพิ่นได้สาม เพิ่นได้สามตัวตัวเด่นนะคะ แต่งวดนี้ได้เด่นสองตัว แต่ก็ยังมีห้ามาเหมือนเดิมค่ะ โอ้ มากมากค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าหาลอตเตอรี่บ่ได้แล้วล่ะ สองห้านั้น สองห้าลอตเตอรี่นะคะ ลอตเตอรี่สักใบสองใบ แต่ว่าหาบ่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าแอดหาอยู่ในตลาดอยู่หมู่บ้านนี่ อ่า ในตลาดหนองบัวลำพู บ่เห็นค่ะ สองห้าไม่มี มีสองหก เอา สองห้าหรือสองหกสิมาค่ะ แต่ว่าปู่เพิ่นก็ให้มาหลายงวดนะคะ เขาหลายงวดคือกันค่ะ สูตรทำเงินของปู่นะคะ จินตนากะกราบขอบพระคุณปู่หลายๆค่ะ ที่ คำนวณแนวทางค่ะ เอามาฝากคุณผู้ชม ให้ได้เบิ่งนะคะ ให้ได้ เอ่อ ดีกว่าเดาเห็นไหมคะ คุณผู้ชมเนาะ กะขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆค่ะ จะเว้าบ่ถูกเนาะ <laughs> ค่ะ คุณผู้ชม ก่อนอื่นกะขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่ เสียสละเวลาเขามาเบิ่ง แนวทางทางช่องจินตนา Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนาเป็นกำลังใจให้มาตลอดเนาะค่ะเนาะ มีบางช่วงก็เขามาเบิ่งหลายๆค่ะ แต่ว่าแนวทางพ่อเขาเบิ่งหลายๆตื่นเต้นที่ไหนบุค่ะคุณผู้ชมหลุดเลย ลาวพัฒนาจังซี่ ของหนุ่มผู้พานเนาะค่ะ ยืนหยัดจังเลย เอาไปเอามาพ่อคนเบิ่งเขามาเบิ่งหลายๆเนาะค่ะ เอฟ ซี เขามาจังใดจังวะ ผ้าหลุดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแนวทางมันมีเขามีหลุดขออภัยเด้อค่ะ คุณผู้ชมคันแนวทางหลุดเนาะ อุตส่าห์ตั้งใจตามมาค่ะ ตื่นเต้นเนาะค่ะ เป็นธรรมดา อ่า ประมาณนิดนึงค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่า คนดูเยอะนะคะ ตื่นเต้น ค่ะ มีเขามีหลุดเนาะค่ะ คุณผู้ชมว่าบ่ได้เนาะ กางวดนี้ค่ะ ถ้าชอบกระจัดคัดกระพานค่ะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะ อ่า แอดนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะ ดีกว่าเดานะคะ แนวทางจากการคำนวณนะคะ จาก อาจารย์ทุกๆอาจารย์ทุกๆเซียน คำนวณทุกเซียนเลยค่ะ บ่ได้มีว่าไปสัมผัสฝันหรือว่า อ่าเลขไปนั่งเอาตรงนั้นตรงนี้บ่มีค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าอันนั้นมันก็ กะเสี่ยงคือกันค่ะแต่ว่าผู้เพิ่นพาไปเอาสิกะ บ่บ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะอ่าจินตนาก็บ่ค่อยอยากสันทัดกันกับในการที่จะไปแบบนั้นพร้อมค่ะสายมูไม่กล้ามูค่ะคุณผู้ชมถ้ามีหม่องใดมูหม่องใดที่เหมาะๆกะบอกกล่าวกันได้เด้อค่ะคุณผู้ชมบอกมาทางคอมเมนต์ก็ได้ค่ะแต่ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ สูตรทำเงินปู่ศูนย์เจ็ดงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดค่ะ สูตรทำเงินของปูค่ะมือวันที่สอง วันที่สองเดือนพฤษภาค่ะสองเดือนห้าหกแปดนะคะรัฐบาลไทยค่ะ ปูให้วิ่งห้ากับสองนะคะเลขในตารางที่จะจับคู่ใส่กันได้ค่ะคุณผู้ชมเบิ่งตัวอย่างของ งวดที่ผ่านมาได้ค่ะว่าจับแบบใดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าที่สองเจ็ดนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่เข้าสองเจ็ด สองสองเจ็ดเนาะค่ะแต่ เพิ่นตัดไหมคะคุณผู้ชมเพิ่นตัดสองเจ็ดเพิ่นวงกลมหนึ่งหกกับสองหกเพิ่นหนักไปทางหกเนาะแต่มันมาสองเจ็ดแต่มันก็มาค่ะอยู่ในตารางนี่แหละค่ะมันก็มาเหมือนเดิม แล้วก็หาก็มาค่ะคุณผู้ชม แต่เพิ่นบ่ได้เน้นหานะคะ แต่ห้ามาค่ะคุณผู้ชมสี่หาหกสามตัวเนาะ หามา ห้าแปดล่างเอ้ยแปดห้าล่างค่ะแล้วก็บ่มีตัวแปดบ่มีเลขแปดจับใส่ค่ะคุณผู้ชม อ่าเพิ่นวงกลมหนึ่งหกกับสองหกแต่ผลออกสองสองเจ็ดค่ะอ้าวเบิ่งคุณผู้ชมก็เบิ่งเอาเด้อค่ะรัฐบาลไทยสิไปบนไปล่างค่ะมันไปมีสิทธิ์ไปได้เนาะค่ะเนาะงวดนี้ค่ะ วันที่สองที่จะถึงนี่ก็คือไหมาศูนย์หนึ่งสองห้าหกเจ็ดแบบเดียวกันเลยค่ะ มาแบบเดียวกันเลยแต่ว่า ห้าหรือหกหรือเจ็ดจะมาค่ะคุณผู้ชม หรือว่าสองจะมาหรือว่าศูนย์จะมา คันศูนย์มากก็คือหนึ่งห้าเอ้ยศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์เจ็ดเพิ่นตัดศูนย์หกออกค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นสองมาก็จะเป็นสองห้าสองหกสองเจ็ดสองห้าสองหกสองเจ็ดค่ะ อืมถ้าหนึ่งมากก็จะเป็นหนึ่ง ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดค่ะเหมือนกับท่องนี้เป็นตัวยังเนาะค่ะคุณผู้ชมเหมือนเป็นตัวตัวหลักตัวยืนนะคะแล้วก็จับคู่ใส่นะคะอันนี้ตามจินตนาเบิ้งเนาะคุณผู้ชมเบิ้งจังไดหรือว่าจะจับคู่เชียงไปแบบนี้ก็เคยค่ะคุณผู้ชมเคยสามตัวแบบแบบนี้ แบบนี้แบบนี้บางที่ก็แบบนี้แบบนี้แบบนี้สินะคะ สลับกันไปมาอยู่ในนี้แหละค่ะคุณผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยของปูนะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณปูหลายๆเด้อค่ะปูศูนย์เจ็ดนะคะที่ให้แนวทางนะคะจินตนากับอ่า ขอบพระคุณหลายๆสำหรับคุณผู้ชมที่นำเบิงนะคะแนวทางที่ได้มาเนาะค่ะจากการคำนวณมีเขามีรุดนะคะกับพิจารณาเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชมเห็นแล้วค่ะดีกว่าเดาถ้าเข้ามาเข้าชอบเขาจังค่อยจัดค่ะคัดกับพานไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ค่ะจักใบสองใบพอได้รุ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะคุณผู้ชมขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ดูคลิปนี้เห็นแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูเพลิดเพลินในการเบิ่งนะคะแล้วก็ไปวิเคราะห์เอาเองค่ะ ขอให้มานขอให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมเป็นเศรษฐีคนใหม่ในวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดนี่ค่ะ หลังวันแรงงานแล้วขอให้โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ